สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง อี เอ็น นิ้ง จี วี อีกแล้ว วันนี้ทำอะไรตอนสี่ทุ่มมาดู คือเรานะคะเห็นซองแบบนี้ แบบนี้ คิดว่าเขาจะทำอะไร อืม อ่ะเฉลยแล้วกันเพื่อไม่ให้รอช้า เขาจะมาแพ็คการ์ดให้เพื่อนก็คือเจอการ์ดแบบนี้เลย แต่ไม่ได้ทั้งหมดนี้นะ จะแพ็คให้โฮเซลทุกคน แต่ไม่ใช่หมดนี้ทุกคนเราจะแบบบางอันที่การ์ดที่เราอยากจะให้เขา เราก็จะให้ไปทุกคนอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลย นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นซองใสเลย ก็คือเราจะไม่ติดเทปด้วยเพราะบอมีอ่ะไปทุกคนเรามาแพ็คกันเลย ก็จะประมาณนี้มาเดี๋ยวมาแพ็คกันเลย ทุกคนเราก็จะเก็บมันเราจะเอาให้เขาฟังนะ ทุกคนช่วยด้วยคือมันไม่ยอมลงนะคะเดี๋ยวจะทำให้มันลงโอเคลงแล้วเอาเก็บก่อน ไปกันต่ออืม เนี่ยค่ะทุกคนจะสติกเกอร์นี่ทุกคนเอ้ย อืม นี่ค่ะทุกคนจะอยู่ด้านหลังนะของสะพ้าย ด้านหน้าก็จะเป็นแค่การ์ดนะคะเดี๋ยวจะทำใบแบบว่าอวยพรให้เพื่อนด้วยคือแบบว่าไม่ใช่อะไรหรอก คือมัน มันแบบว่ามันเลยวันเกิดเพื่อนมาแล้วแต่คือทำย้อนหลังให้นะนี่ปากกาทุกคนเราเขียนก่อนนะ นี่ทุกคนเราก็เขียนเสร็จแล้วนะมันจะอยู่ข้างในนี้ค่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวเอาใส่ถุงกัน เราก็ได้แล้วนะคะทุกคนจะเป็นไงต่อก็ คือเราไม่รู้แล้วนะจะเป็นไงต่อเดี๋ยวไปต่อ อี พี สองเอาตอนเปิดเทอมนะคะทุกคนโรงเรียนเราเปิดวันที่สามนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตอนวันเปิดเทอมเลยนะคะ คือจะถ่ายตอนกลับบ้านว่าฮวนจะมีกิริยาเป็นยังไงว่าแบบจะชอบไหมเดี๋ยวจะมาบอกทุกคนนะไม่ได้ถ่ายที่โรงเรียนนะคลิปนี้ก็ขอไปก่อนบ๊ายบาย